สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอนะครับ Stallion centaur สองร้อยห้าสิบ Max นะครับผม แต่งสไตล์คาเฟ่นะครับ หล่อๆเลยคันนี้ ของแต่งพอมีนะครับผม ทรงสวยนะครับ อันนี้เป็นยางฟันเลื่อนนะครับผม ยางแต่งนะครับ แล้วก็มีกันดีดด้วย ตัดท้ายอยู่มานะครับผมเบาะสวยๆเลย ทรงสวยๆนะครับ ไม่หนาจนเกินไปนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ สีดำนะครับ ใส่สติกเกอร์เป็นลาย เป็นลาย เป็นลายขีดอย่างนี้นะครับผม ตัวถังมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ โดยรวมก็ตามนี้เลยครับผม ตัวเครื่องนะครับผม เดิมๆแห้งๆนะครับ มีไฟหน้าไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม ปั๊มเบรกแต่งนะครับ อันนี้เป็นไมล์แต่งนะครับผม ไมล์ขึ้น สี่พัน โลนะครับ รถต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับผม คันนี้นะครับ เปิดขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม พร้อมเล่มเอกสารพร้อมนะครับ แต่งเต็มๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม ทรงสวยมาก สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ